ชุดนี้เป็นชุดแรกของปีนี้นะครับ 2568 นะครับ สองเล่มนี้เป็น ไม้ปุ่มเทพพทาโล นะครับ ในภาพแสงมันอาจจะ สว่างไปนิดนึงนะครับจะไม่เห็น ยังมองไม่เห็น ลายของปุ่ม นะครับต้องรอเคลือบน้ำมัน นะครับ ไม้เทพทาโรนะครับเป็นไม้หอมชนิดหนึ่งนะครับในอยู่สกุลเดียวกับของต้นอบเชยนะครับจะมีกลิ่นหอมมากนะครับเวลาทำอยู่ นะครับ ใบมีดก็เป็นใบมีด10 นิ้ว8 นิ้วนะครับของมหาชน นะครับแล้วก็มีมีดคัตติ้ง นะครับอีก2เล่ม นะครับขนาดใบ10 นิ้วนะครับกับ12 นิ้ว นะครับลูกค้าส่งใบมาให้ทำฝักนะครับทำเฉพาะฝักอย่างเดียว นะครับยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับเพียงแต่เข้าฝักไว้เฉยๆนะครับรอขึ้นงานครบหมด ทั้ง ชุดก่อนนะครับชุดนี้น่าจะมีประมาณ 6-7 ชิ้นงานนะครับ เพราะจะต้องทำให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนมกรานี้ นะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้เป็นขวาน นะครับเป็นขวานขนาดคม6 นิ้วนะครับเป็น ไม้สาทร นะครับเป็นไม้สาทร สีก็ยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเพิ่งทำใหม่ นะครับ ก็เหลือ เก็บรายละเอียดตกแต่งร่องนิ้วนะครับใส่หัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วยัง เหลือการตอกลิ่มนะครับเก็บรายละเอียดแต่เรายังไม่ทำตรงนั้นนะครับเดี๋ยวต้องทำเล่มต่อไปก่อน นะครับเป็นไม้ชิ้นเดียวกันกับตัวที่ทำด้าม นะครับเพื่อที่เราจะได้เอามาทำปลอกนะครับ เป็นปลอกขวาน นะครับเป็นไม้ แห้งสนิทนะครับเป็นไม้ที่แห้งสนิทแล้วนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้นะครับเป็น ขวานไวกิ้งขนาดคม6 นิ้วนะครับด้ามยาวพิเศษนิดนึง นะครับด้ามจะยาว19 นิ้ว นะครับ ส่วนหัวขวานก็ขัดใบขาว นะครับไม่ได้ทิ้งผิวไฟนะครับเล่มนี้ไม่ได้ทิ้งผิวไฟ ลูกค้าต้องการขัดใบขาว นะครับ ก็สีค่อนข้างจะ ชัดๆนะครับสีเข้มๆอันนี้ ร่างแบบไว้ขึ้นกับขวานขนาด5 นิ้ว นะครับแต่เล่มนี้ไม่แน่ใจว่าจะทัน ในเดือนนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ นะครับตัวนี้ คม5 นิ้วนะครับก็สั้นลงไปนิดนึงนะครับแต่ลายจัดเหลือเกิน นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับมนชัยคมในฝักนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ